อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเวลานี้เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาร่วมกันนั่งฟัง คำป่าวประกาศของพระเจ้า และอ่านพระคัมภีร์ ในแต่ละวันแต่ละวันอธิษฐาน ทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ขอพระพรจากพระองค์ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจที่จะตั้งใจฟัง และสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและ ทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อสิบ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสอง ท่านที่รักทั้งหลาย เดี๋ยวนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า และเราเป็นอย่างไรต่อไปข้างหน้า นั้นเรา ยังรู้ไม่ได้ แต่เรารู้ว่าในกาลเวลาที่พระองค์จะเสด็จมาปรากฏนั้น เราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์ เพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้น อาเมน ให้เรามาฟัง ข่าวประกาศของ พระเจ้านะคะ วันนี้ จะเป็น ในพระคัมภีร์ที่จะ ได้มาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังนะคะ คำป่าวประกาศในพระนามของพระ ของอิสราเอล เยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อสิบ พระองค์ผู้ทรงกระจายอิสราเอลนั้นกำลังรวบรวมเขา และจะดูแลเขาอย่างกับผู้เลี้ยงแกะ ดูแลฝูงแกะ ของตน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ข้อห้าถึงข้อหก ขอให้บรรดาผู้ที่เกียจยัง เกียจชังซิโยนได้ขายหน้าและต้องถอยกลับไป เขาเป็นเหมือนหญ้าที่งอกบนหลังคาเรือน ซึ่งเหี่ยวแห้งไปก่อนมันจะโตขึ้น ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงทำลายแผนการของพวกเขา และขอทรงทำให้ภาษาของเขายุ่งเหยิงไป สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อสาม คทาของคนชั่วจะไม่คงอยู่เหนือแผ่นดินซึ่งเป็นส่วนของคนชอบธรรม ซามูเอล บทที่ สิบสอง ข้อยี่สิบสอง เพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ ด้วยเห็นแก่พระนามอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นอิสราเอลของพระองค์ สดุดีบทที่สามสิบสาม ข้อแปด ถึงข้อสิบสอง ให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นยำเกรงพระยาเวห์ให้ชาวพิภพทั้งปวงเกรงกลัวพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสโลกก็เกิดขึ้นมา พระองค์ทรงบัญชามัน ตั้งมั่นคง พระยาเวห์ทรงทำลายแผนการของบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงให้แผนงานของชนชาติทั้งหลายไร้ผล แผนการของพระยาเวห์ตั้งมั่นคงเป็นนิจ แผนการในพระทัยของ เอ่อพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ ประชาชาติที่พระเจ้าของเขาคือพระยาเวห์ก็เป็นสุข คือชนชาติซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้เป็นมรดกของพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนได้ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาบัญชาทุกสิ่งทุกอย่างโดยผ่านทางพระคัมภีร์ที่จะมาแบ่งปันและสอนให้พวกเราทุกคนเชื่อมั่นในพระองค์ รู้จักการ ใช้จ่ายและ ตามที่พระองค์ทรงบัญชาตั้งให้เหล่านั้นที่จะไม่หลงลืมตัวเอง ใช้จ่ายเกินตัวและรัก คนอื่น เท่ากับรักตัวเอง พระองค์ทรงรักห่วงใยพวกเราทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่า ในวันนี้ อะไรจะเกิดขึ้น และวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ ก็ขอให้ทุกคนนั้นที่จะติดสนิทกับพระองค์ ที่จะอธิษฐานทูลต่อพระองค์ ขอพระพรพระองค์ ทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ที่พระองค์จะได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติและอันตรายต่างๆ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาให้ความรัก ลูกทุกๆคนขอทรงชำระบาปที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของลูกทุกคน ให้พ้นจากความบาปนั้น ขอพระโลหิตอันประเสริฐชำระลูกทุกคน และขัดเกลาสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในร่างกายของลูกทุกคนออกให้หมดสิ้นไป ขอให้ชีวิตของลูกทุกคนเกิดผลดีในฝ่ายวิญญาณ ขอฤทธิเดชของพระโลหิตชำระลูกทุกคนด้วยเถิด ให้ลูกทุกคน มีใจที่ชื่นชมยินดีเข้มแข็งและไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไป และก้าวไปกับพระองค์ ในความ ซื่อสัตย์ ตามที่พระองค์ทรงเมตตา ของลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอการช่วยเหลือจากพระองค์ให้นำลูกทรงสอนลูกให้เดินในทางของพระองค์ที่จะเกิดผลดีในฝ่ายจิตวิญญาณในพระองค์ขอให้ลูกทุกคนมีชัยชนะเหนือบาป ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาลูกปกป้องคุ้มครองลูกฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้และไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือ ของลูก ทุกคนเป็นเครื่อง สักการะบูชาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ